สวนทุเรียนพร้อมบ้านนะครับ โฉนด 3 ไร่ 92 ตารางวา ขาย2 ล้านห้า เป็นทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนต้นใหญ่ก็ให้ผลอยู่นะครับ แต่มีไม่กี่ต้น ปลูกทดแทนไว้หมดแล้วเต็มแปลงนะครับ เมื่อทุเรียนต้นเล็กโต ต้นใหญ่ก็ต้องเอาลงนะครับ นี่ครับ หมอนทองมากกว่า100 ต้นนะครับ ถือว่าเต็มแปลงนะครับสระน้ำขนาดใหญ่1 สระ บ้านพัก1 หลัง ไฟฟ้าประปาพร้อม ห่างจากสุขุมวิทเพียง800 เมตรนะครับ นี่ รถเข้ามาสะดวกสบายเลยครับ พิกัดที่ดินนะครับตำบลวังใหม่อำเภอนายายอาม จันทบุรีครับ สนใจนัดชมสถานที่จริงได้นะครับ รูปแปลงก็สวยนะครับ นี่ทุเรียนก็ยืนต้นแล้วนะครับ นี่ครับ รูปแปลงสวยนะครับ นี่ท่านผู้ชมครับดูรูปแปลงนะครับ ที่เห็นเป็นทุเรียนใหญ่นะครับ ให้ผลอยู่นะครับ แต่มีไม่กี่ต้นนะครับ ก็แต่ทุเรียนเล็กเต็มแปลงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจใครหาอยู่ แปลงเล็กๆขนาดนี้ ราคาขนาดนี้ถือว่าจับต้องได้นะครับ นี่ครับ วังใหม่นะครับ นายายอาม นี่ครับ จันทบุรี ส่งเข้าประกวดฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม